แนวการปฏิบัติที่ดีสู่ความสำเร็จ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม ชื่อผลงานนวัตกรรม ทรัพย์สมบูรณ์สดใส ห่างไกลยาเสพติด ภายใต้แนวคิด เอส ยู บี Model ควบคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปัจจุบันภัยจากยาเสพติดได้ขยายตัวลุกลามเข้าไปในรั้วโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะระบาดเข้ามาในกลุ่มเยาวชนที่มีอายุน้อยยิ่งขึ้น โดยปัญหาที่พบในสถานศึกษาคือเรื่องพฤติกรรม ได้แก่ ปัญหาการดื่มสุราสูบบุหรี่ ปัญหาชู้สาว ปัญหาสื่อลามก ปัญหาหนีเรียน ปัญหาทะเลาะวิวาท ปัญหาติดเกมและยาเสพติด ภายใต้สภาวะที่เทคโนโลยีและสื่อโซเชียล เป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายและเยาวชนขาดความรู้เท่าทัน อาจทำให้ถูกชักจูงไปในทางที่ผิด โรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ ได้เล็งเห็นความสำคัญในการป้องกันและสร้างความตระหนักรู้ สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายเพื่อให้เกิดภาพความสำเร็จนั้น โรงเรียนจึงคิดค้นและพัฒนารูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศขึ้น ภายใต้หัวข้อทรัพย์สมบูรณ์สดใสห่างไกลยาเสพติด โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน เอส ยู บี Model สู่การปฏิบัติ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน พร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัยให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะในการคิดและตัดสินใจ วิธีการป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข และส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยภายในโรงเรียน สำหรับนักเรียนทุกคน ลดความเสี่ยงในการมั่วสุมและพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ การออกแบบขั้นตอนการดำเนินงาน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ทรัพย์สมบูรณ์สดใสห่างไกลยาเสพติดโดยแนวคิด เอส ยู บี Model ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงาน หนึ่ง เอส Student Support System ระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ จากความเสี่ยงเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด อบายมุข ผ่านกิจกรรมการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน การส่งต่อ U Unity การสร้างความร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดำเนินกิจกรรมที่ดีในการสร้างความร่วมมือภายในองค์กรและภายนอก เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์จึงได้จัดกิจกรรม ดังนี้กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข B Balance Growth คือการพัฒนาการเจริญเติบโตที่สมดุลทางกายใจ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ การพัฒนาสุขภาพกาย ได้แก่กิจกรรมแอโรบิกตอนเช้า การพัฒนาสุขภาพจิต ได้แก่กิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสได้พัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจ ให้เต็มศักยภาพ และห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนการดำเนินงานตามกิจกรรมการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด โดยโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ได้ดำเนินการในขั้นตอนแรก คือการวางแผนเป็นจุดเริ่มต้นของงาน และเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การทำงานในส่วนอื่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิผล มีการดำเนินการดังนี้ผู้บริหารสร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักให้แก่คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองเพื่อรับทราบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว และคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียน สีขาวทั้งสี่ฝ่ายเพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ต่างๆของโรงเรียน การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น สถานีตำรวจภูธรไผ่สาลี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านกระทุ่มทอง ผู้นำชุมชนบ้านซับสมบูรณ์ เพื่อร่วมกันดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ให้บรรลุตามเป้าหมาย ขั้นตอนที่สอง การปฏิบัติ ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือดูแล เก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียน สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน จากการเยี่ยมบ้าน และนำข้อมูลที่ได้มาทำการวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล และคัดกรองนักเรียน การจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติม โครงการครูแด กิจกรรมอบรมเยาวชน ห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมการแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลวังข่อย ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้ความรู้รู้จักใช้ทักษะในการตัดสินใจสร้างภูมิคุ้มกันแก่นักเรียนให้ห่างไกลยาเสพติด ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบ โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการ แต่งตั้งคณะกรรมการการกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว โดยดำเนินการประเมินและมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนทุกเดือน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียนแกนนำ หลังจากนั้นนำข้อมูลที่ได้จากการดำเนินโครงการ และการจัดกิจกรรมต่างๆ มาวิเคราะห์ เพื่อให้ได้ข้อมูลย้อนกลับ เป็นการสะท้อนสิ่งที่ได้รับหลังจากเข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียน การปรับปรุงการดำเนินงาน โดยนำผลการประเมินในขั้นการตรวจสอบนำไปปรับประยุกต์ใช้ เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการขับเคลื่อนกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขได้อย่างต่อเนื่อง สรุปและรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบ พร้อมทั้งดำเนินการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้การดำเนินโครงการประสบความสำเร็จ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน จากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ คือ นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีความรู้ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติด และการจัดสภาพแวดล้อมที่ดี สร้างความไว้วางใจให้แก่นักเรียน การให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนเป็นโรงเรียนที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยสู่ความสำเร็จมาจากพลังความร่วมมือร่วมใจของนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมโครงการด้วยความตั้งใจ และตระหนักรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยจากยาเสพติด ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อนักเรียนโดยตรง และความร่วมมือจากผู้บริหารและคณะครูในการดำเนินกิจกรรมที่สร้างสรรค์และส่งผลให้แก่นักเรียน พร้อมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเป็นกำลังเสริมในการสร้างเกราะป้องกันยาเสพติดและอบายมุขให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ ด้วยดีเสมอมา บทเรียนที่ได้รับจากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวคือ การใช้ข้อมูลที่ได้จากระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนนำมาประยุกต์ใช้ อีกทั้งคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกคนเห็นถึงความสำคัญในการช่วยกันขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง อาศัยความร่วมมือร่วมใจจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการร่วมกันดูแล สอดส่อง ปกป้อง คุ้มครองนักเรียน รวมทั้งให้การสนับสนุนนักเรียนในการทำกิจกรรมด้านต่างๆ อย่างเต็มที่ การสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน เกี่ยวกับการรู้เท่าทันต่อภัยของยาเสพติดและอบายมุข สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งที่ดี และสามารถตัดสินใจเพื่อการแก้ปัญหาต่างๆ รู้จักยับยั้งชั่งใจต่อสิ่งยั่วยุต่างๆ ในการดำเนินชีวิตต่อไป โรงเรียนได้มีการเผยแพร่ข้อมูลการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ ผ่านทางรูปแบบออนไลน์ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและทันสมัย จากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนมีผลงานได้รับการยกย่องเป็นองค์กรที่ดำเนินงานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้แก่ได้รับรางวัลเสมาปปส ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับโล่เป็นโรงเรียนที่มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการดำเนินการ คัดกรอง รับรองข้อมูลอยู่ในระดับดีเยี่ยม สี่ ปีต่อเนื่อง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์ เขต สาม ได้รับเกียรติบัตรจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ในการดำเนินกิจกรรมได้มาตรฐานระดับคุณภาพยอดเยี่ยม นางสาวอรทัยศรีสวรรค์ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวนาริศราบำรุงเมืองได้รับรางวัล ผู้พัฒนานวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครู พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัล เพชรปาจารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ด คน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มุ่งมั่นตั้งใจที่จะปลูกฝังและสร้างเกราะป้องกันให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านซับสมบูรณ์ ให้มีความสุขและมีความรู้ ดำเนินชีวิตที่ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข เพื่อการเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชนและสังคมสืบไป
เรืองรุ่งเรืองศรี สร้างชีวีสร้าง